คำรณพารวยด้วยเกษตร ตอนขวัญและกำลังใจแด่ชาวนาไทยที่กำแพงเพชร
วันนี้ได้มาพบหน้าชื่นใจเห็นเจ้าแต่ไกล ชวนไฟในฤดี
การเกี่ยวข้าวด้วยเคียวแม้จะหมดยุคไปแล้วแต่เราต้องไม่ลืม ว่าแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจึงไปร่วมแรงเกี่ยวข้าวในแปลงนารวม หนึ่งพัน ไร่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร
ข้าวที่เกี่ยวเนี่ยนะครับ เป็นข้าวนาแปลงใหญ่ของตำบลมหาชัยนะฮะซึ่งมา ดำนากันไว้ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหานะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองวันนะครับหนึ่งร้อยสิบสองวันก็ได้มาเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ นาแปลงใหญ่เนี่ยเราส่งเสริมที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าไร่นะครับทั้งจังหวัด ก็ คิดว่าคงจะต้อง ขยายนาแปลงใหญ่เพิ่มขึ้นอีกครับเพราะเนื่องจากว่ามีการสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตและที่สำคัญ แต่ละแต่ละไร่นะครับสามารถสร้างเมล็ดพันธุ์ข้าวเมล็ดข้าวเนี่ยครับจากจากหกเจ็ดร้อยกิโลได้ประมาณแปดเก้าร้อยกิโลได้นะครับก็เลยก็สามารถที่จะทำให้ชาวนาเนี่ยได้เงินเข้ากระเป๋าเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะลดต้นทุนการผลิต นะฮะและที่สำคัญก็ สามารถที่จะมาลงแขกมาช่วยกันตั้งแต่ดำนาจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับมาช่วยกันเกี่ยวอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ
บนแผ่นดินนี้หลายคนยิ่งใหญ่มีชื่อเสียง ทำอะไรประสบความสำเร็จไปหมดแต่เรามาแพ้อยู่จุดเดียวครับท่านครับอีตรงเกี่ยวข้าวเราเกี่ยวไม่ค่อยเป็น <laughs> แพ้ชาวนาตรงนี้ <laughs> นี่เกี่ยวควับควับควับตั้งแต่แปดขวบ <laughs> นี่ถึงเราจะใหญ่แค่ไหนเราก็แพ้การเกี่ยวข้าวของชาวนาใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ
โคราชชีพนะท่านนะ
ครับ เขาทำมาตั้งแต่เด็กนะ
แต่ท่านครับ บิดาของข้าวไทย คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ย พระองค์ทรงเป็นบิดาของข้าวไทยนะครับทั้งเป็นทักเป็นทั้งนักวิจัยและทดลอง วันนี้อยากจะให้ ท่านผู้ว่า พูดถึงพ่อของแผ่นดิน ในแง่ของบิดาของข้าวไทยหน่อยครับท่านครับ
เอ่อ กราบเรียนท่านผู้ท่านผู้ชมทางบ้านอย่างนี้นะครับ เอ่อพระองค์ท่าน เอ่อเป็นนอกจากเป็นปราชญ์แห่งดินแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริม ผลิตภัณฑ์ ผลผลผลิตทางด้านการเกษตรของประเทศไทยพระองค์ท่านก็เป็นปราชญ์เช่นกันนะครับ จะเห็นว่า แม้กระทั่งวังสวนจิตรลดาเนี่ยนะฮะพระองค์ท่านนำข้าวนะไป กระจายไปคิดพันธุ์ข้าว ที่เป็นประโยชน์กับราษฎรเกษตรกรหลายพันครับที่พระองค์ท่านคิดค้น ให้พวกให้เกษตรกระทรวงเกษตรเนี่ยคิดมาให้ราษฎรปลูกให้เหมาะสมกันกับพื้นที่แต่ละแห่งแต่ละภาคนะครับ โครงการโดยเฉพาะโครงการชัยพัฒนาที่พระองค์ท่านไปทำในเขตพระราชวังสวนจิตเนี่ยนะฮะก็เป็นพื้นที่หนึ่ง นะที่พระองค์ท่านทำเพื่อเกษตรกรของเรานะครับทำให้เกษตรกรชาวนาเราซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติเนี่ยสามารถมีพันธุ์ข้าวที่ดีๆที่เหมาะสมนะฮะเกิดขึ้น อย่างเช่นข้าว ปทุมนะฮะปทุมธานีหนึ่งเนี่ยนะครับข้าวมะลิร้อยห้าต่างเนี่ยนะครับก็เป็นผลผลิตจากความสามารถ พระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านซึ่งให้กระทรวงเกษตรโดยกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยช่วยคิดค้นขึ้นมาให้เหมาะสมกับพื้นที่ดินตรงนั้นๆนะฮะเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ช่วยเกษตรกรมาโดยตลอดนะฮะโดยเฉพาะเรื่องน้ำนะฮะพระองค์ท่านตรงไหนเห็นว่า มันขาดแคลนน้ำนะฮะเรื่องการเกษตรพระองค์ท่านก็ไปสร้างฝายสร้าง อ่างเก็บน้ำ
สรุปว่าราคาข้าวขึ้นทุกคนดีใจแต่ถ้าราคาข้าวตก ทุกคนก็ต้องช่วยชาวนาไทย I will tell you
เกี่ยวเถิดนะแม่เกี่ยวย้อนย้อน
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตร และการร่วมแรงร่วมใจช่วยชาวนาที่ไทรงามกำแพงเพชร อันแอนจะซื้อข้าวจากมือชาวนาเชิญโทรมาเบอร์นี้ชัยนาท และเบอร์นี้ สิงห์บุรีขอรับ
และยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร